ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกับผมนะครับ FEZENOZ นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่กับ อ่าเซิร์ฟ เอาชีวิตรอดนะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับ อ่าไอ้หนูป สามนะครับมาร์คครับ ได้ยินแล้วตอบด้วย
อัดยังครับ
อาจอยู่เนี่ยได้ยินยัง เฮ้ยมาร์คกระฉับกระเฉงหน่อย มาร์คได้ยินไหมเนี่ย มาร์ค ไอ้มาร์คได้ยินไหม เออ ได้ยินเปล่า มาร์ค มาร์คได้ยินเปล่ามาร์ค โอ้ยไม่ได้ยินนะ อัดเชลก็ได้ไป ได้ ยิน ที่ พูดมา มาร์ค มาร์ค ได้ยินเราวิ่งลงไปในน้ำ
ไม่ได้ยินครับ
ก็ไม่ได้ยินเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว อืม ได้ยินเปล่า
พี่ต้องกดไมค์พูด
เนี่ยมาร์ค พี่กดแล้วนะเว้ย มาร์คได้ยินเปล่า มาร์ค
พี่ฟิล์มเวลา
มาร์คได้ยินเปล่า เชี่ยมืดแล้ว เอาละครับตอนนี้ครับมืดแล้วครับเราต้องหาที่อยู่นะครับ มาร์คมานี่เร็ว ตอนนี้ก็มืดมากแล้วครับ มาร์คได้ยินพี่เปล่าเนี่ย เอ่ออันนี้มันลกหน้าจอเนาะ มาร์คได้ยินพี่ปะ อ่ะเราก็ตัดไม้กัน อันนี้น่าจะมีแค่ part เดียวเนาะ
พี่ฟิล์มผมไม่มีอาหารจะตายแล้ว
ก็ก็ตายดิ
skeleton ข้าง
ว้า โอ้ยตกใจ ซอมบี้ มาร์คซอมบี้ แกล้งเด็กสนุกเนี่ย ตายแล้วมา ได้ยินพี่เปล่าเนี่ย อืม ตาย อ่า โอ้โห โอ้โห ใจเย็นพี่น้องใจเย็น พี่น้องใจเย็น ใจเย็นพี่น้อง บอกว่าใจเย็น ใจเย็น
พี่ฟิล์มจะตายแล้ว
โอ้ย โอ้ย หลัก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  อุ้ย มาร์คได้ยินพี่ไหม ตอบแค่นี้พอ อืม
พี่ฟิล์มติดซอมบี้
โอ้ย โอ้ย ลุมดิ กลัวทำไมวะ เออ ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่ฟิล์มปรับเวลาให้หน่อยผมมองไม่เห็น
เฮ้ย ไอเด็กนี่เนี่ย โอ้ อันนี้ก็เป็นตอนมั่วเนี่ย ไม่พากันเนี่ย มาร์คได้ยินเปล่า ต้องใช้อะเนี่ย ได้ยินพี่เปล่า
กดไมค์พูดสิครับ
กดแล้ว กดค้างแล้วด้วย ได้ยินยัง ไม่ พี่ กด แล้ว นะ ไอ้มาร์คได้ยินยัง โอ้โห ไม่ไม่ไหวอะเนี่ย กับเด็กเนี่ย <coughs> เฮ้ย ผมไม่ได้ยิน ปิดเสียงเปล่า เปล่าเฮ้ย
พี่ได้ยินผมพูดเปล่าครับ
ได้ยิน ไอ้มาร์คตัวปิดเสียงแน่เลย กับขวาน ไขว้ กัน อืม โอ้ยขี้เกียจเขียน ไปไปไป ตามมาตามมา มาร์กอยู่นี่ เอ้ยแบบว่าเราต้องใช้แบบจิตวิญญาณนะฮะ กี่นาทีแล้วเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ย
พี่ฟิล์มยังอัดอยู่ใช่ไหม
อืม เอ้ยพี่พูดแล้วนะมาร์ค
ตอบ
ไอ้มาร์คได้ยินพี่เปล่า สามสิบรอบอ่ะเนี่ย คลิปนี้แบบว่า fail มากๆเลยเนี่ย ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย อืม ได้ยินพี่เปล่า ไอ้มาร์ค อ่า อ่าอ่าเนี่ยไปละไปเลยไปเลย นี่คือการไล่เด็กนะ ไปเลย ไปเลยไปเลย อ่ะ นะ ก็คลิปนี้นะฮะ ก็ขอ เพียงเท่านี้แหละ เนาะ ไอเดี๋ยวครั้งเนี้ยจะเตรียมตัวมาดีนิดหน่อย เนาะ ก็วันนี้ ก็ขอจบแค่นี้นะ บ๊ายบาย โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยกับไอเด็กเนี่ย เอ้ย ต่อไป ไม่อัดแล้ว โอ
พี่ฟิล์ม้อัดอยู่ปะ
ย อัดแล้ว ไปแล้ว บาย ไม่อยู่แล้ว โอ้ย แต่เด็กเนี่ยเนาะเด็ก